ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกแบบสวยเลย ที่เมื่อวานได้นี่ครับ น้องเห็ด
ค่ะ
คนมาหลายนะครับวันนี้ บานงามๆเลย
บ่าวไทยเอารถไปซ่อมเนาะยางแตก
เมื่อกี้รถยางแตกยังไม่ทันได้หาเห็ดอยู่ทุกคน
ขึ้นมายังไม่ได้ทันได้เก็บ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าแล้วหาเห็ดหมายป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าครับ อ่าพิกัดวันนี้ก็อย่างที่บอกครับทุกคนป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหมานมากครับทุกคนหมานสุดๆหมานหลายๆแล้วก็จะเป็นเห็ดแดงก่อหรือว่าเห็ดก่อแดงเนี่ยนะครับ มีแต่ดอกจุ่มๆสวยๆใหญ่ๆเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า วันนี้เกิดอุปสรรคหลายอย่างมากครับทุกคน รถยางแตกยังไม่ทันได้หาเห็ดบ่าวไทยก็ต้องได้ขับรถลงไปเปลี่ยนยางเหงือดหลายครับ ไปครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องหมูแรกแหกหมานครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียมาตามล่าเห็ดหลังแร่หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ
ป๊าดงามขนาดเลยนี่
และออกข้างทางเลยเด้อ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้
เก็บเห็ดอยู่ข้างทางค่ะ
เบิ่งแน่ครับแต่ละดอก
ข้างในก็มีเด้อ
นี่
นี่
ตรงนี้ก็มีนี่เห็นไหมนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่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 
เดี๋ยวนะ
นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ยดอกแบบงามเลยเด้อ ยังหาไม่ทั่วเนาะ
โอ้ยบ่าวไทยทำมัน ไอ้นี่
ว่ามันหักอยู่แล้วละ เบิ่งแน่ครับ ไปครับจะหาให้ดูเรื่อยๆ บ่าวไทยกลับมาแล้วครับ
<laughs> บ่าวไทยเอารถไปซ่อมเนาะยางแตก
เมื่อกี้รถยางแตกยังไม่ทันได้หาเห็ดอยู่ทุกคน
ขึ้นมายังไม่ได้ทันได้เก็บเห็ดอยู่ค่ะ
ได้ถ่ายวิดีโอเดียว แล้วก็โทรศัพท์ไว้ให้สาวเปีย โอ้ยบ่าวไทยละงืดหลาย รถยางแตกไม่พอลงไปยังไม่ทันถึงข้างล่าง โซ่หลุดสามรอบครับ
สาวเปียว่าอยู่คือนานแท้
โอ้ยกว่าจะเอาขึ้นมาได้ แดงหนาครับ จูมนึงครับ เห็ดถ่านครับ
อืม มดอันนี้กัดเจ็บแท้เด้อนี่
กอแดงอีกดอกหนึ่งครับ ดอกบานเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานคือไม่เห็น เมื่อวานก็มาดูอยู่ เห็นหลังแรกครับ บานงามๆเลย ผึ้งดำครับ
โอ้ แมลงกินขา
ดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อแดง แดงหนาครับ อุ้ย ดอกงามขนาด เอา
เขาเตะบ่หรือจั่งใด
ออกอยู่แนวนี้เด้อพี่น้อง เขาเตะหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ อู้ ดอกบักสวยหนึ่ง
จูมหนึ่งครับ กอแดงจูมหนึ่งครับ หายากยากเนาะเห็ด
ค่ะ
คนมาหลายนะครับพวกนี้ เห็ดผึ้งดำครับ หลังเขียวครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ ที่เมื่อวานได้นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกแบบสวยเลย เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ เต็มตะกร้าคือเก่าครับทุกคน หมานคือเก่าครับ เห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ เห็ดหลังแร่ เห็ดขาวดิน เห็ดแดงหนา ก็หมานสารพัดเห็ดอยู่ครับวันนี้ เห็ดก่อแดง เห็ดดินก็มีแต่ดอกสวยๆครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้คลิปด้วยซ้ำครับ ตอนเช้าบ่าวไทยกับสาวเปียมาถึงป่า ประมาณเกือบเจ็ดโมงเนี่ยนะครับ หกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมง ยางรถก็แตกครับ บ่าวไทยก็ต้องกลับลงไปอีกให้สาวเปียขึ้นมาหารอ ก็เสียเวลาไปอีกเป็นชั่วโมงครับทุกคนกว่าจะลงมาถึง กว่าจะได้ป่ายางกว่าจะกลับขึ้นมา จากจะได้หาเห็ดเร็วๆก็ได้หาช้า ทีนี้ก็หาไม่ทันเขาครับ คนก็เยอะมากครับวันนี้ พ่อแม่พี่น้องมาหลายมารถกระบะนี่รถกระบะรถอะไรนี่ เยอะมากครับผมจอดอยู่ตรงแถวตลาดเห็ดเป็นสิบคันเลยครับ อีกอย่างเห็ดที่แถวดอนพระเหลืองแถวคอกวัวแถวฟ้า แถวฝั่งดอนหัวรถเนี่ยครับอ่าฝั่งที่พ่อแม่พี่น้องชอบมาหาเห็ดและจอดรถกันเนี่ยครับ ปกติบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะหาตรงนั้นประจำครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเห็ดเลยครับ เห็ดออกอยู่แถวข้างล่างนะครับ ทุกคน แถวสารขาว แถวเครือตรงเตง แถวซอยวัดแบบเนี้ยครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ค่อยดูหาเท่าไหร่แถวนั้น ก็ เดินเล็มแต่ที่เจ้าของรู้เนี่ยนะครับ ก็ได้เห็ดประมาณนี้ คนได้ก็ได้เยอะอยู่ครับทุกคน พ่อแม่พี่น้องคนเขารู้ที่รู้หมายหลายที่ก็ได้กันเป็นตะกร้าสองตะกร้าอยู่ครับ ได้เป็นหาบอยู่ บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้แค่นี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูเอาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเดินที่ใหม่ดูครับ เพราะว่าที่บ่าวไทยกับสาวเปียเดินดูมันไม่มีครับเห็ด จะออกยังไงครับเห็ดออกแต่ที่ออกครับ ที่ที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บไม่มีเห็ดเลย เดินจนว่าครับผม เอาละครับทุกคน คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลในขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ